สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย <laughs> ยังสิลูกปุบปับขึ้นเนี่ย กำลังสิมาถ่าย กำลังสิมาถ่ายคลิปส้มปะนางครับว่า ปะนางสามารถดังไฟติด เตาถ่าน สามารถดังไฟเตาถ่านติดภายใน ไอ้พระบิณฑบาตนะครับ
ซึ่งมันบ่เคยเกิดขึ้น
เออสมัยตะกี้นี่ต้องพระสันเช้าแล้วพุ่นเด้จั่งสิดังติด แต่นี่คือพระบิณฑบาตอยู่ก็ดังติดแล้วนะครับ ไปพี่โดไปสำรวจหลังบ้านกันเฮา เสียงรถไถอยู่ไส นี่ ฝึก สองสามมือวังหนึ่ง เงียบหนวกหูสิถ่ายคลิปเงียบสิถ่ายคลิป ไก่มันมานอนหม้องนี้นะครับ แล้วมันขี่ใส่เฟือง ก็เลยเอาเสือกมามัดขึงไว้ บ่ให้มันขึ้นนอนได้ <laughs> มันก็ย้ายไปนอนฝั่งพุ่น เงียบบอกว่าสิถ่ายคลิปเงียบ หึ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  เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีดบ้องแต่เลย อ๋อพุ่นเพิ่นไถนาพุ่นครับ เพิ่นไถหดอยู่นาพุ่น รถไถครับ ใส่ละแสบอกให้เงียบ แสอยู่ไสแสหืแสมาเบิ่ง หื บอกให้เงียบ ย่านบ่แสนี่ ย่านบ่ เงียบเลยนะเงียบเลยนะ ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่เกิดมาเพื่อฮ้องครับ แต่ตัวนี้สิฮ้องในหูคอแต่หมอนี่สิออกเสียงตะคอกแบบเต็มที่นะ ออกเสียงแบบเต็มที่หมอนี่นี่ เบิ่งพุงเพิ่นเบิ่งพุงเพิ่นแต่ละโตแหน่เบิ่งนี่ เบิ่งพุงเพิ่นแหน่ เอ้ยจักอิหยังอยู่ในนี่แหน่ เต็มพุงอาญายังสิพากันอยากกินอยู่ เงียบบอกให้เงียบ ยังอีกยังอีก ยังอีก เงียบเลย ร้องทำไม ฮะ ร้องทำไมฮะ เอาแส้มาดิ เอาแส้มา ก้านมะยมอยู่ไหน หืม เงียบ ก้านมะยมอยู่ไหนบอกให้เงียบ บอกบอกให้เงียบแต่ว่าก็ยังฮ้องในหูคอฮ้องบ่อ้าปากนะ ฮ้องบ่อ้าปากก็ยังสิฮ้อง หูบ่มันรบกวนการนอน เขาบ่ให้ร้อง ฮะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้กับงัวเลย เอาไปขังไว้นำงัวเป็นจั่งใด ฮะ ให้ไปฮ้องฮ้องอยู่คอกงัวเป็นจั่งใดหือ เอ๊ หรือสิเอากลับไปฟาร์มดี ฮะ เอากลับไปวังหินดีบ่ ฮะ เอาไปไว้นำหมู่หลายๆร้อยโตนั่น เอาไปแย่งอาหารกันกินอยู่พุ่นเอาบ่ หือ ให้กินพุ่นละสี่ห้าเม็ดเอาบ่หือ คือเว้ายากแท้ เป็นจั่งใด อาหารของ สองทองครับ นี่ เบิ่งท่ากิน บัดนี้หมอนั่นถ้ากินเทิงๆแล้วบัดนี้สิย่างย่างไต่ขอบไม้มาเด้ มาหลอยกินทางผีต่อ หมอนี่ก็เลยต้องฟ้าวกินให้หมด เดี๋ยวถูกหมอนั่นมาแย่ง ทองแท้บ่ต้องฟ้าวต้องฟ้าวต้องฟ้าวเดี๋ยวทองทานมาแล้ว เอาเอาทันบ่ทันทันบ่ทันเอาเอา ทองทานสิหมดแล้ว ทองทานสิหมดแล้ว เอา ทองทานสิหมดแล้ว ทันบ่น้อทันบ่น้อ เอาเอาไปสิหมดก่อน หมดก่อนได้เปรียบละเอา หมดก่อนได้ไปแย่งหมู่เอา เอาหมดก่อนได้ไปแย่งหมู่ <laughs> ทองแท้หมดแล้วอ่าแนมหาสิไปลอยทองทานละบาดนี้บ่กล้าไปครับ บ่กล้าไปลอยทองทาน โอ้ย กินแนวใดให้มัน หลุดถิ่มหมดนั่น สิได้เขาไปตอกใหม่เลยนี่ หมดแล้ว กินเฟืองบุ่น เฟืองก็ดึงลงมากองอีเหล่ไว้จั่งซั้นแหมเบิ่งนี่ พวกนี้กิน สิ้นเปลืองแฮง กินแล้วก็ดึงลงมาเหยียบย่ำใส่ขี้ใส่เยี่ยวใส่แล้วก็บ่กินบัดนี้ กัดออกมาเทื่อละปุ่มมือได้แล้วแต่ว่าเลือกกินเทื่อละเส้นสองเส้นนะอันที่เหลือก็ถิ่ม อ่าท้องทานกินสากว่าท้องแท้ บ่ได้ลอยท้องแท้ซ้ำ ปู่ย้ายฝุ่นงานนี้เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวานย้ายงานที่เขาดัน ปรับดินใหม่นะมื้อนี้ย้ายงานนี้ มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปย้ายงานพุ่นติงานกองทาน แล้วก็งานเทิงงานพุ่นงานพุ่น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังทีมหลังบ้านคือบ่ไปซอยปู่เนี่ยเพิ่นว่า คืองานตัวนี้นี่มันเป็นงานที่เฮ็ด ได้เรื่อยๆนะครับ งานที่บ่ได้เร่งรีบนะงานเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปู่เพิ่นก็เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าของเพิ่น สบายๆชิลๆนะ ส่วนทีมหลังบ้านคือ งานเร่งด่วนนะครับงานทุกงานของทีมหลังบ้านคือเป็นงานต้องต้องรีบทำ ต้องฟ้าวเฮ็ด ต้องเฮ็ดณบัดนั้นต้องเฮ็ดณเดี๋ยวนั้น คือเรื่องจองเสื้อจั่งซี้ ก็ต้องฟ้าวเก็บข้อมูลนะครับรอบที่แล้วก็ตกหล่นเป็นสิบคนนะ ข้อความมันหายนะครับข้อความมันลงไปข้างล่างลงไปไกลแฮงจนหาบ่พ้อ รอบนี้ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้บ่าวโทนที่ยังบ่ทันได้กดหัวใจให้ ข้อความหรือว่าบ่ทันได้กดรูปหัวใจให้สลิป เงินที่จองเสื้อเข้ามาน่ะ ให้ทักเข้ามาใหม่นะครับ อาจสิตกหล่นก็ได้ครับรอบที่แล้วซีโต้ซีสีน่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้รับของทักเข้ามาถามครับ อาจสิตกหล่นนะครับพี่น้อง ตกหล่นหลายคนเลยครับ ช้าบ่ได้นะครับของแบบนี้ และการหน้าที่อื่นของทีมหลังบ้านก็คือ งานครัว งานบ้านนะครับซึ่งก็ต้องเฮ็ด ทันทีนะครับ สิเอาเวลามาซอยปู่แล้วหลบไปเฮ็ดมันก็บ่ทันดอกพี่น้องก็เลยซอยได้ บางเรื่องนะครับ ซอยได้บางสถานการณ์นะครับพี่น้อง อันใดซอยได้เฮาก็ซอยนะครับเฮาบ่ได้ถิ่มได้ปานะครับเฮาเบิ่งเฮาแยง ทุกคนนะครับเฮาเบิ่งเฮาแยงเพิ่นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ